ทางดีๆเราไม่ไป <laughs> นี่เอาพีเวมาลุยครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาดูทางเขานะเนี่ยทางเขาโอ้โห โอ้โห โอ้ ขอขวานิดนึง อ้าว
ทำช่วงล่างนะ
ดูครับดูครับดูทางครับแล้วดูนี่รถเรา เอาพีเวมา
ใช่
เออ ทาง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดธารน้ำตกหลังเหวนะครับ อำเภอปากช่อง มาใครอยากเล่นน้ำตอนนี้มีน้ำนะครับ นะ ตอนนี้คือเราอยู่บนน้ำตกนะ เนี่ย เขาก็จะเป็นธารน้ำมาประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดู นะ ดูข้างล่าง กำลังถ่ายรูปขึ้นมา เราก็ถ่ายรูปลงไปนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะครับ มาดูทางลงไปน้ำตกนะครับ นี่คือทางลงไปน้ำตก เอาตัดสินใจเอา เราจะถ่ายบนน้ำตกหรือว่าเราจะลงไปถ่ายข้างล่าง <sighs> ไม่เกรงใจอายุกันเลย นี่คือทางกลับ นะจ๊ะทุกคน โอ้ อ๋อ ทางขึ้นเรายังอีกไกล เฮ้ย นู่นจ้าทางขึ้น สวยงามครับช่วงนี้มีน้ำใครสนใจก็มาวัดธารน้ำตกหลังเหวนะครับปากช่อง